พร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวครับใช้ทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูด้วยยาหม่องตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามนะครับออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับฟายัคมียาฉีดมาด้วย ห้าหมื่น บาทนะครับเบียดเข้าไปดูวงในโอ้โหโล่เงินก็ไม่ยอมนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้ยัดมาแต่ละดอกนี่ถือว่าเจ็บๆทั้งนั้นมาดูว่าฟายัคจะเดินได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้นยกนั้นเดินออกมาน่ากลัวแล้วนะครับโดยเฉพาะหมัดต่อยลำตัวนี่เอาละครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดเตะเจาะยาง
อ่ะยกนี้ยกสามเท่านั้นนะครับแข้งซ้ายหน้าครับของโล่เงินฟายัคพยายามต้อนไปที่มุมอ่ะหมัดออกโดนไม่โดนครับพยายามจะกว่ากว่าจะไปถึงตัวนี่จะโดนไปก่อนนะครับฟายัคอ่ะใกล้ๆดูจังหวะมาเหลี่ยมจับตั้งกำแพงไว้เลยครับโล่เงินโอ้โหมือแกเหนียวเลยครับวันนี้
ต้องติดตามเลยครับ แฟนๆชอบมวยสไตล์ไหนครับประเภทอาวุธหลากหลายสวยงามก็ต้องมุมแดงครับแต่ถ้าชอบจอมลุยจอมบุกเพราะมวยขวัญใจของเขานี่รถถังรถถังจิตเมืองนนท์ครับ โอ้โหฟันขาเข้าไปกำปั้นมาฟายัดแต่ว่าโล่เงินครับดูครับมาโอ้โห ทำได้ดีครับแต่โดนขามีสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนกันครับไฟแดง
ดูว่าฟายัคนี่เริ่มจะมีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกโล่เงินจะยุบจะย่นไม่ได้ทีมงานนี้สั่งให้เดินนะครับออกแข้งแทงเข่าไปเรื่อยแต่ว่าฟายัคนั้นมาชิงเดินก่อนนี่แหละครับลูกหนักๆโอ้โหจังหวะทำได้ก็ทำได้ดีเลยนะครับโล่เงินโดยเฉพาะลูกขวางลูกแทง
ฟายัคนี่โดนแล้วยังอยู่ได้นะครับโล่เงินอาวุธสวยงามครับถึงจุดนี้นี่อาวุธแหมหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าโดนโดนแล้วจะเป็นยังไงโดนท้องอ้าวคีบล็อกแม่จังหวะจับสวยตั้งกำแพงไว้แยกไหมกรรมการเห็นว่าไม่ออกอาวุธก็ต้องแยกเลยนะครับแม่ยังยังตื่นเต้นถีบส่งมุมเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะทำไมแม่ทำท่าจะกลับมาเดินเลยครับโล่เงินแต่ว่าฟายัดไม่ยอมครับแม่มันสไตล์ผมสไตล์ผมดูฟายัดติดโอ้ยวงในวงในใครยกก่อนใครยกก่อนใครยกก่อนแม่มันติดมุมไปหน่อยครับกรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้โหเบียดกันสนุกเลยนะครับคู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยอาวุธหลากหลายก็ต้องอยู่ที่โล่เงินทั้งแข้งทั้งเข่านะครับแล้วก็ออกได้เจ็บๆเนื้อเนื้อแรงๆทั้งนั้นฟายัคมีลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับแล้วก็เดินเบียดตลอดวงในก็พยายามจะสู้เหมือนกันแต่ดูว่าจะช้ากว่าเอาดูจังหวะการล็อกแขนไล่แขนครับ
อาวุธมวยนี่วันนี้มาเยอะเลยนะครับโล่เงินนี่ครับมาเขี่ยนิดเดียวครับล้มลงไปครับฟายัคอ้าวถีบหน้าไปอีกทีหนึ่งอ้าวโอ้โหฟันด้วยศอกบิดมาครับอยู่เหลี่ยมนี้ตีได้ไหมมายังยังยังตีไม่ได้ยังไม่เข้าเป้าครับช่วงท้ายๆปลายยกที่สามยกนี้ผ่านยกนี้ครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันยกหน้าครับ
ห้าสิบ ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคซุปเปอร์กาแฟบริษัทจงไทยเทียนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่สี่นี่เกมเร้าใจขึ้นตามลำดับเลยนะครับฟายัคนี่ทีมงานสั่งให้เดินต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็เดินเบียดตั้งแต่ต้นยกนะครับมาดูว่าโล่เงินตกใจนิดเดียวนี่ยุ่งนะครับแต่ว่าไฟนี้ดูว่าโล่เงินนี่มานิ่งแล้วก็ไม่ตกใจด้วยนะครับคอยไล่แขนวงในก็กดเอาไว้แล้วก็แทงไอ้ไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนครับ
พยายามจะเก็บกันอาวุธให้อยู่นะครับโล่เงินอ่าฟายัคบังไปโดนแข้งไปก่อนนะครับต่อยท้องโอ้โหเอาละครับหมัดกับแข้งแลกกันมีจิ้มลำตัวด้วยครับโล่เงินฟายัคเล็งมาอย่าเล็งนานครับเพราะว่าแข้งของโล่เงินนี่ไม่รออยู่แล้วครับอ้าวตีได้ไหมตีไปแทงมาฟายัคบวกศอกใกล้ๆครับ
โอ้โหดูครับมาขาลุยเอาศอกอุ้ย ตอนนี้มาท่านแรกศอกกันแบบนี้แม่วัดดวงเลยครับ มานายเปิดเกมชวนทะเลาะฟายัดโอ้โหแต่ว่าโล่เงินโล่เงินเดี๋ยวดูครับมาประเภทสวยงามโอ้โหสายหน้าสายหน้าแม่รับเต็มไปก่อนฟายัดแล้วก็ ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมนิดนึงครับตอนนี้น้ำเงิน
ดูว่าฟายัคต้องพยายามเดินให้เร็วกว่านี้นะครับโล่เงินนั้นตั้งได้แล้วนะครับแล้วไม่ตกใจด้วยไฟนี้ นอกก็มีแข้งแล้วก็ดักแทงเข่าไหนก็ไล่แขนกดแขนเอาไว้แล้วก็แทงเจ็บๆทั้งนั้นนะครับมาดูว่าฟายัคนี่ทีมงานสั่งให้เดินอย่างเดียวต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับไปเดินปล้ำในนี่จะลำบากครับ
แม่ถ้าไปเดินตามแบบนี้นี่โอ้ยโล่เงินแกออกก่อนเลยครับเนี่ยครับดักแทงดื้อๆครับอ่าฟายัคยังไงครับพยายามจะเด้งตีอ่ากำแพงก็มายัดอีกแล้วครับมาเจอเขี่ยนิดเดียวครับเสียหลักล้มลงไปครับฟายัค
อ่ะลูกความพยายามดีครับแต่ว่าต้องมีอาวุธนำด้วยครับน้ำเงินแหมเดินเข้าไปรับก่อนนี่มัน ทั้งพละกำลังอะไรมันโอ้หายไปเยอะแล้วครับโอ้ดูครับ โอ้ยแดงมาวันนี้ดูมานอกได้ในมีระบบป้องกันตัวโอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับการแก้เกมของน้ำเงินอาวุธนำหน่อยนึงฟายัด
ดูว่าโล่เงินวันนี้มานิ่งมาดีนะครับแล้วก็ออกแม่นทุกดอกเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าฟายัคนี่ปกติก็เป็นมวยที่แข็งแรงเหนียวแน่นแต่พอโดนเข้าไปเยอะๆนี่ออกอาการยุบให้เห็นได้เหมือนกันนะครับแม้ว่ายังจะพยายามเดินเบียดเดินชนก็ตามนะครับโล่เงินก็ยังประมาทไม่ได้นะครับมาถึงตอนนี้
เป็นมวยขวาที่ซ้ายหน้านี่ออกได้ดีมากๆครับโล่เงินทั้งดักแทงด้วยเข่าซ้ายทั้งตีนซ้ายเนี่ยครับคือเป็นมวยขวาที่ออกออกซ้ายมากกว่าเอาฟันมาก็ฟันคืนครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่มีช็อตอะไรได้ตื่นเต้นไหมครับหมัดไปมาหมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับมาลุ้น
ครับแหมรับไปเลยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของมิกเซอร์ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นอ่ะแล้ววันนี้ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับฟายัคนี่ต้องมีหมัดมีศอก เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องเดินเบียดให้เร็วขึ้นดูว่าโล่เงินก็ไม่ประมาทนะครับอาวุธมวยนี่จุกจิกกาดนี่ไม่ตกมีลูกถีบทำลายจังหวะมาดูวงในก็กดเอาไว้เอาฟายัคก็ไม่ยอมนะครับพยายามที่จะสับศอกเหมือนกันครับ
น่าวันนี้โล่เงินแกเห็นอาวุธหมดเลยครับพอเข้าในก็ล็อกแขนไว้ก่อนเนี่ยครับพอเข้าในดูครับดูดูจังหวะการเก็บอาวุธฟายัค อ่าโล่เงินวันนี้นี่แกโชว์เป็นพระเอกเลยครับทั้งวงนอกวงในอ่ะกำปั้นยังไม่มีรูครับฟายัคหาเป้าเจอไหมคำเป้ามาหานี่แหละครับโดนดักแทงไปอีกแล้วครับด้วยเข่าซ้ายครับเป็นมวยขวาที่ดักแทงเข่าซ้ายสวยเลยครับ
โอ้โห นี่ครับมาเกือบเกือบสองนาที เกือบเกือบสองนาที ตอนนี้เขาบอกเบื้องต้นครับ ยาฉีด สามแสน บาท สามแสน บาทให้ฝ่ายน้ำเงิน แต่ว่าตอนนี้ อื้อหือ รัดเหนียวเลยครับ ฝ่ายแดงเจ้าโล่เงิน
เรียกว่าไม่ปล่อยโอกาสนะครับให้ฟายัคนี่ต่อยหมัดได้ถนัดแล้วครับเข้าวงในก็ต้องล็อกเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยทีมงานของฟายัคก็บอกว่าให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับมาถึงตอนนี้พยายามจะเบียดเหมือนกันแต่ว่าอาวุธมวยโดนความจุกจิกของโล่เงินนี่คอยถีบทำลายจังหวะแล้วก็ออกซ้ายออกขวานะครับทำให้ฟายัคแม้ว่าจะเดินพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
นะปวดหัวเหมือนกันนะครับฟายัควันนี้กำปั้นที่เคยทรงพลังครับวันนี้คำเป้าหม่อหม่อเหม็งเหม็งไม่เจอครับ ว่าแล้วก็โดนโอ้โหโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าครับอิ่มไปเลยครับวันนี้เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธนะครับเจอกับแฟนฉันบอลมหาชัยครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์หลายคนอาจจะไม่คุ้นแฟนฉันนะครับชื่อใหม่นะครับ ชื่อเดิมคือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับแหมเป็นขาแรกขาลุยเลยครับมาประเดิมช่อง True for You นะครับมวยมันวันศุกร์ นับถอยหลังแล้วนะครับเหลืออีกสี่สิบวิยกสุดท้ายครับ
อื้อหือ อ้าว สี่สิบ วิสุดท้าย แต่ว่า อืม อ่า ถอยออกมานิดนึงก่อน ผ่อนเกมนิดนึงก่อนครับ ฟายัด ว่าก็ พยายามแบบสุด สุดแล้วครับ อืม ดูวันนี้ ว่าขยับเดี๋ยวออกซ้าย เดี๋ยวออกขวาครับ เจ้าโล่เงิน โอ้โห ดูครับ มาวันนี้ฉายแววมวยเอกอีกคนหนึ่งเลยครับ โล่เงินกรวยในเมืองยิม โอ้แต่ว่าฟายัด ยี่ห้อนี้แฟนๆก็ติดตราอยู่แล้วแหละครับว่ามาจอมลุยจอมดีเดือด มาแต่ว่าวันนี้มาแพ้จังหวะแหละครับ อือหือ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าการตัดสินอย่างเป็นทางการจะเป็นแบบไหน ครบยกแล้วก็ไฟแดงครับ อาวุโสน้อยกว่าก็ขอโทษรุ่นพี่แหละครับ อื้อหือ คู่แรกก็มาเกมเดือดแล้วครับ ใบให้คะแนนกำลังจะเป็นใบสุดท้ายใบที่สามแล้วก็หันไปมุมแดงครับวันนี้โล่เงินกลวยในเมืองยิมครับโอ้โหชมหน้าผู้ชนะอ่าอย่างหล่อเลยครับโล่เงินอ่ะยินดีด้วยเป็นกำลังใจให้กับฟายัดด้วยนะครับอ่ะตอนนี้พักคู่เดียวคู่ต่อไปวีรสิงห์กับแฟนฉันครับ